Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
โย่สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม เต้ เจ เค ดอท ที วี กับพี่ขวัญ
KNcrazy ค่ะ วู้ฮู
ครับผมก็วันนี้อยู่กับโปรเจกต์กล่องดำอัปโรโจกนะครับผม
้ อัพโชคใช่แล้ว
อ่าก็วันนี้นะเราขอให้พี่ขวัญนะครับรีวิว map ให้หน่อยเออพี่ขวัญสร้างยาวนานมาก
โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนกับ อ่า เขาเรียกอะไร ก้อนเมฆค่ะ นี่ดูดู มันคือก้อนเมฆอะคุณ มันคือก้อนเมฆ
ทุเรศจัง
พูด
โอ้ยตายตายอุ้ยโอ้แล้วผมจะขึ้นไงเนี่ยเจ๊
<laughs> ทีพีมาก่อน ทีพีมาก่อน
ดูดิดูเขาทำเราเนี่ยคนแก่ทำเราอ่ะ
ว้า ย เสริมหน้า ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะพี่ขวัญขี้เกียจ เอ่อ เก็บของใส่ของเข้าไปนะ ทำไมพี่ขวัญตีมันไม่ได้อ่ะ
อืม ก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมสำหรับก้อนเมฆก้อนนี้
ใช่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นก้อนเมฆที่มีบ้านอยู่บนนี้ คือเราเป็นเทวดาไง เทวดากับนางฟ้าเป็นไง
เอาเหรอ
โอ้โห เท่มาก
ผมเป็นอันนี้ดิเทพเจ้าป่าไม้เห็นไหมนะเห็นชุดผมไหม
เป็นไร เออ <laughs> ไปอยู่ในป่าไป
ให้เกียรติชุดผมด้วย
<laughs>
เจ๊อ่ะข้างหลังเป็นเลขอะไรให้ทาย
เจ็ด
อ่ะก็ถูก
เออ
ความจริงผมไม่ชอบเลขเจ็ดนะผมชอบเลขแปด
แล้ว แล้วคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ผมกำลังหาคนมาบวกให้เป็นเลขเจ็ดเลขแปดไง
อ๋อ โอเค ช่าง เจ เค เถอะนะคะ เดี๋ยวเราเอา กล่อง Lucky Block ของเราออกมากันก่อนเลยดีกว่า กล่องดำสิไม่ใช่กล่อง
อ๋อ
Lucky Block
ยังสิวันนี้สู้กับตัวอะไรเนี่ย
วันนี้สู้กับกระทิงค่ะ
อ๋อ
กระทิงแดงค่ะคุณเต้ค่ะ
แรด
ไม่ใช่แรดค่ะ กระทิงค่ะ
แรด
วันนี้สู้กับกระทิงแบบสุดโหดด้วยแหละ
ถังแรด
บอกรอ เซฟจุดก่อนแป๊บ
เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวฮะทำอะไรนะ
เซฟจุดดิ
อ๋อเออว่าลืมเลยโหเจ๊ไม่บอกผมนี่ผมตายแน่
โอ้โห มันลงมันลืมนะคะ แล้วเราก็มี option เสริมนะคะ คือรางรถไฟที่ลงไปข้างล่างนะคะ เราไม่ต้องกระโดดลงน้ำแล้ว มาเราปล่อยไปพร้อมกัน
ๆโอเค
อย่าเพิ่งนะ เจ เค ปล่อยไว้ที่รางก่อนนะ แต่ว่าอ่ะเข้าไปแล้วก็อย่าเพิ่งกด พร้อมยัง
โอเคพร้อม
สาม สอง หนึ่ง กดไป ไอ้เจ
ไปแล้วครับ
เค ไปกด อ้า
อืม
<laughs> บุ้มอุ้ย
ไม่มีโอ้โหเอาเอาโอ้โหเจ็บ
<laughs>
หัวใจเหลือสองดวง ไม่ต่างกันเนี่ย
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง โอเค เราเซฟจุดข้างล่างก่อนแป๊บ
ต้อง save ว่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งให้นับเป็นสองสองให้นับเป็นสามโย
สามให้นับเป็นหนึ่ง เอ้ย เจ เค ทำตายแล้วของไม่ตกให้หน่อย
ทำทำเรียบร้อยแล้วครับ
ทำแล้วเหรอ
ใช่
ไหน เจ เค ลองตายดิ
อ่ะฆ่าผมดิอ่ะฆ่าดิ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
เป็นไงล่ะ
<gasps> ของไม่ตกจริงๆด้วยอ่ะ
บอกแล้วว่าผมทำแล้วว่าผมมีพลังพิเศษเจ๊เจ๊ไม่รู้หรอก
โห สุดยอดไปเลยอ่ะ อุ้ย ตกใจหมดนะคะ มาดูกันดีกว่าว่า
โอเค
part นี้พี่ขวัญจะชนะพี่เต้อีกหรือเปล่านะ ว้า
โอ้ part ที่แล้วโอ้โหเจ๊ชนะผมแบบย่อยยับอ่ะ
อู้ ได้แล้ว ได้แล้ว
อือหื
เราได้เพชรมาแล้ว เจ เคเอ๋ย
อ
อีอี
กล่องที่สองก็ซวยแล้ว
ตอนที่สองก็คือ โอ้ย
อยากจะบ้า
อุ้ย โชคดีอ่ะบอกเลย ว้าย พี่บ๊อบ
กล่องที่สาม
อันนี้ไม่โชคดีแล้วค่ะโดนเจอพี่บ๊อบค่ะ
เหมียวน้อยน่ารัก ช่วย เจี๊ยบเจี๊ยบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโชคร้ายโชคร้ายไม่ใช่ไม่ได้อะไรเลย
อุ้ย อึ๊บ โอ้โหอาหารมาเติมครับผม
<chuckles>
เฮ้ยลูกลูกแมวหรือว่าลูกเสือน่ารักมาก
อาหารมาเต็มอ้าวโอ้โห
ขอจับตูดหน่อยเอาหาย
ที่นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆนะคะ เราจะไม่ตายค่ะนี่เราจะวาร์ป
วิ่งใหม่ ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ เราจะไม่ตายเราจะไม่ยอมตายเด็ดขาดเปิดไปเลยค่ะ
ใช่เหรอ อ้าวผมได้เอ้าเพชรโอ
อะไร
้
ได้เพชรเหรอ
เมื่อกี้จะเก็บไงแล้วคือเปิดต่อแล้วไอ้มันสร้างพีระมิดขึ้นมาไม่ใช่พีระมิดอะไอ้ที่สุ่มอะ
อ้าว อุ้ย
เพชรหายเลยอือหือ
อ๋อเพชรหายเลยสมน้ำหน้า
แย
สม่น้ำหน้ากะราโฮเจาะ
แย่มาก โหเจ๊ทำไมเจ๊ต้องทำร้ายจิตใจผมซ้ำเติมผมอย่างนี้ของฟรีเว้ย
<giggles> เฮ้ย
ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว
เจเคได้อะไรอ่ะทำไมมันมืดตื้อ <chuckles>
แมงมุมแมงมุมตายเฉยไม่เฟี้ยวฟ้าวอีกแล้วเรา
เจเคไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยอ่ะ
สงสัยพาร์ทนี้แพ้ แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่แน่หรอกอุ้ยอุ้ยรอดออกมาได้เลย ชึบ
กระโดดออกก่อนจะได้ไม่ตาย
อุ้ย Ender Pearl ค่ะเราเก็บ Ender Pearl ไว้ดีกว่า เผื่อใช้งาน
เคนว่าง เย้
หนีบ๊อบแป๊บหนึ่งเจเคมานี่ดิ
ตัวน้อยวิ่งผจญภัยเนี่ย อุ้ย
อุ้ยอ้า
อุ้ย อย่าเจรีบเคลียร์เออ
เจเคออกโซ่หนึ่งออกโซ่ก่อน
ฮัลโหล
ก็อดซิลล่าเกิดอีกแล้วมันใช่ก็อดซิลล่าไหม ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยฮะมันน่ากลัวมาก
มันอาจจะเป็น น่าจะเป็นก็อดซิลล่าเลย
ใช่อุ้ยอู้
อุ้ย
อู้อู้
อู้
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 ไม่มีที่ขุดอีกอ่ะ
อู้ อ่ะขุดให้
อ๋อเอ้ย เจเคไม่ได้ขุดเหรอ
มีนี่ขุดแบบธรรมดาไม่รู้มันขุดได้ป่ะเนี่ย
อย่าขุดอย่าขุดขุดไม่ได้
ไม่ได้ใช่ป่ะ
เรามีเพชรแค่สองเองอ่ะงั้นก็ทิ้งไว้ก่อนตรงนี้
โอ้ ดูดิผมยังไม่ได้อะไรดีๆกับเขาเลยอ่ะ
<chuckles> เอาไว้ก่อนนะคะพีระมิดของเราเราไปเปิดไกลๆแป๊บ <gasps> เจอตัวอะไรไม่รู้ขาวๆอยู่ตรงนู้น
เราจะมาขโมย
น่ากลัวมาก
เราจะมาขโมย อันนี้เนี่ยเป็นอ่า
ขโมยอะไร
ยาอิหรือเปล่าเยติเยติ
ยาอิยาโยอิ <laughs>
เยติ เยติเยติ
อ๋อเยติโอ้ใช่ใช่เยติ
โดเยติ
เยติน่ากลัวจังเลย
เยติเนี่ย จะอยู่ความจริงมันต้องเกิดในโซนหิมะไม่ใช่เหรอ
โอ้โอ้ เออจริงจริงจริง
เฮ้ย lucky potion ก็แค่ความโสด แล้ว lucky potion มาบอกเลยว่าเฟียวฟ้ามะพร้าวยม
มี โอ้ยจริงเหรอ เจ เค ได้โอ้โห
จูบจูบ
อิจฉาแป๊บ
หลบ หลบอื
อุ้ย
มหลบแบบปลอดภัย
ขอที่ขุดหน่อยได้ไหมคะเอ้ยเบคอนเบคอนแลกได้
เฮ้ยลืมไปแล้วว่าเบคอนแลกได้
เบคอนแลกได้ Nether Star แลกได้แล้วก็ตัว enchant เฮ้ยน้องแมวตัวเล็กจังอ่ะน่ารัก
lucky potion สองขวด โอ้ เจ๊ผมขาย lucky potion ต่อได้ไหม
อุ้ย พี่ได้อีกแล้วอ่ะ เจ เค เจ เค เจออะไรอ่ะ
ตายอีกแล้วก็ save จุดนะเออไม่ได้ลงหมดแผนที่
เออ save ได้
เสียใจด้วย
save ได้ save ได้เดี๋ยว save ไว้ในนี้ก็ได้
ได้เหรอ
ไอ้แม่มดแม่มดมัน เราเปลี่ยนเป็นดีสี่
โอ้มีแต่ของไม่ดีอ่ะเจ๊วางยาผมเปล่าเนี่ย
วางยาบ้าอะไรเรา
ดูดิ โอ้ไม่มีผมไม่มีเพชรเลยตอนแรกก็มีแต่เราแบบผิดพลาดทางเทคนิค
โอเคเราเซฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตายแล้วเฮ้ยนี่ไงมาแล้วเยี่ยม
เย่เย่เย่ ได้อะไร เพชรเหรอ
อุ้ยโดนตัวอะไรฆ่าวะ
อึ๊ชอุ้ย เจ เค เราก็ได้ยา Lucky Potion เหมือนกัน
ของเจ๊เท่าไหร่ของผมมันดีกว่านะผมขายต่อเปล่า
สามร้อยเก้าสิบ Attack
ผมขายต่อโอ้โหเยอะจังวะ
นี่ได้ทองมาสิบด้วยนะคะอึ๊บ
โอ้ยผมโดนหมาป่ากัดผมรู้แล้ว
เอ้ย โอ้ย
แวบแวบ
ของ อุ๊ย
เกิดแล้ว
เจ เค เรามีที่ขุดแล้ว เราได้ที่ขุดแล้ว
ปนปน
เราขอขุดก่อนนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
อีกนิดนึงเราจะตายแล้วนะ
นี่ไงได้แล้วตัว enchant
นี่เราต้องกินก่อน
แลกได้ โหเห็ดโอ้เข็มทิศ
เจเค ไม่ได้เพชรอีกเหรอ
ได้มานิดนึง
วาย
นิดหนึ่งเท่านั้น
เอ้ย อุ้ย อุ้ย โดนอะไรค่ะ
หมาหมาโดนหมากัดผมเพิ่งโดนมาตรงนั้นอะ
โอ้ยอีอีอี
เฮ้ยพีระมิดเจ๊ผมขอหน่อย
อีหมาบ้า อ้าว มันกัดกระเด็นเลยอ่ะ
เอ้ไอ้นี่นี่มันแบบไม่เข็ดไม่หลาบอืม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 
ต้องไปจุดนี้ใช่ป่ะ เออจุดนี้มีอยู่โอเคเรามาเก็บจุดนี้ก่อน
อืม อืมอืมอืมเอาไงวะเอาไงวะเจ๊เขายืมที่คุณหน่อยสิ
มันบอก ไม่เอาไงหรอก แป๊บนึงนะ ขอขุดก่อน กำลังขุด กำลังขุดของเราอยู่
จะรอนะเจนนะผมจะรออยู่ตรงยอดชายคา
รอแป๊บ เดี๋ยวเรา ที พี ไป
ยอดอูยอดชายคาโอเครอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์
เฮ้ย แล้วตรงนี้มันอยู่ไหนอะ
โหเจ๊วางยา เจ เค แน่นอนผมฟันธง
จะวางยา เจ เค ได้ไงเรา เจ เค มันเป็นกล่องสุ่มแล้วเราจะรู้ไหมว่าในนั้นมีอะไร เราไม่รู้หรอก
เค เอ็น รู้เค เอ็น เรียนมาไงทำไมทำไม่รู้
ไม่รู้หรอกเราไม่ได้เรียนมา ขอเปิดแถวนี้กัน ฮึบ ฮึบ
ผมจะรอเจ๊ตรงยอดชายคาตรงนี้แหละ
อ่า ฮึบ อุ๊ย โต๊ะ enchant ค่ะ
เคนเขาไม่มาครับเราต้องรอ
ขอโต๊ะ enchant รอไปก่อนค่ะ ขอเปิดให้ครบก่อนได้ไหม
นั่งรอแล้วงอน
อีกกล่องสุดท้าย กล่องสุดท้าย อีซอมบี้
เจ๊ว่ามาหาผมได้นะผมจะนั่งรออยู่ตรงนี้
โอ้ ของกากมาก โอเคมาแล้ว ค่ายืม สิบเพชร
บ้าเปล่ายังไม่มีเลยเพชรเนี่ย
นี่มันของเราไม่ใช่เหรอ เจ เค
ของผมผมเปิดได้
อ๋อเหรอ
อย่าอย่ามาเนียนเลย
อ่ะที่ขุด
เค เอ็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อคืนได้เดี๋ยวเราไปขุดตรงโน้น
ปนครับผม
เดี๋ยววาร์ปกลับไปเอากล่องไอ้นั่นก่อน
กล่องอะไรแวะ
ไม่ได้เอากล่อง Ender Chest มาเลยนะคะ เราไม่มีกล่อง Ender Chest ใช่
เอ้ยอยู่ในกล่องใช่ไหม ลืมไปเลยว่ามีนะครับ
มาหา เจ เค แป๊บนึงแล้วก็อ่ะ
เฟลเฟลเฟล
มาใช้ตรงนี้วางได้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยทันไหมเนี่ยไม่ทัน
เออทัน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 อู้
อุ้ย
อ้าวแมงมุมฆ่าเธออะ ทีพีมาหาพี่ได้เจเค
ชีวิตรันทดชีวิตรันทดมาก
<chuckles> ชีวิตมันเศร้า
เหลืออยู่อีกสองกล่องสามกล่อง โหพันนี้ก็เพกแล้วเหรอเนี่ยเคนวางยาแน่
โอ้ยยังไม่แพ้หรอก เอาที่ขุดมาเสร็จยัง
ๆยังไม่
<gasps> เพชรนะเพชรนะเพชรนะ
อุ้ยของดีของดี
เพชรนะ จ้ะ
อุจจ้า
อึดจ้ะ
ยังเหลืออีกที่นึงเจ๊แป๊บนะ
โอเค โอเค ไปขุด
เหลือตรงนี้อ่ะผมจำได้ว่ามันต้องได้ของดี
พี่ก็ยังไม่ได้ขุด ชึบ
ผมจะเอาคอน
โอ้
ใส่ฉันกำลังคอนรอ
<chuckles> อ่อนวอน
อ่ะคืนคืนผมไม่ไหวแล้วผมตายข้างหลังอ่ะ
เธออย่าไป อะ โอเค
โอเค
แล้วหมาป่าหายไปแล้วเหรอ
เอาเจ๊แล้วของเจ๊เอาเปิดได้แล้วเหรอ
อันนี้ไงของพี่ ไม่ไม่ของเก่าของเก่าที่เปิดได้
โอ้ เฮ้ยได้ท้องขอยืมต่อ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขุด อีกอันหนึ่งจ้าใจเย็นๆนะ เอาไป
ไม่เย็นแล้วเอาเอา
อยู่ตรงทอง <chuckles>
เอาอุ้ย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 
เอออ้อ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยพูดต้นไม้ตี
ปึ๊บ
โอ้ย อะไร โอ้โหย
โอ้โหไม่อยู่แล้วตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
<chuckles> ตรงนั้น
ถอยถอยอยู่ไม่ได้แล้วตรงนั้น
ศัตรูเราสร้างศัตรูไว้เพียบเลย โอ้ยพูดต้นไม้มาหนึ่งขอเปิดกล่องสุดท้ายก่อน
เคเอ็น เฟี้ยวฟ้าวอ่ะ
อย่าเพิ่งสิวะ
สาวตายไม่โอ้ยถูต้นไม้มา
ทำไมมันถึงตีเอาตีเอาอ่ะ พูดต้นไม้อ่ะ
เราไปสะกิดมันไง
โหแล้วถ้ามันโหดขนาดนี้เราก็สู้มันไม่ได้เลยนะ
ง่ายเอเมอรัลก็มา
เออ
ให้แล้ว
กล่องสุดท้ายเดี๋ยวพี่ขวัญค่อยไปเอาแล้วกันนะ มันเอายากเอาเย็นเหลือเกิน
แวบ แวบ เฮ้
ชีวิตมันเศร้าใช่ไหมเจเค
ย โอ้ย
<gasps>
จะชนะไหมเนี่ยแต่ก็ยังฝากความหวังไว้
ระเบิดอีกแล้วอ่ะ ฝากความหวังไว้ที่ใคร
ฝากความหวังไว้ที่ตัวเองนั่นแหละ
ฝากความหวังเอาไว้
แต่ความจริงมันต้องมีแบบมีประมาณห้าบล็อกอยู่
ในใจ เจเค
ทุบต้นไม้เอาเหรอเอาเหรอ
สวยแล้วเจเค
เอา เอาเหรอทุบต้นไม้อุ้ย
ฮึบ อ้า
อุ้ยตีแรงจังวะ
เจเคพี่ได้ไอรอนนะ เจ เค
ไอรอนไม่ดีเจ๊ทิ้งไป
ไม่ดีบ้าแล้วมันก็แลกได้เพชรนะเฟ้ย
ไม่ดีเชื่อผมผมเรียนมา
เสร็จแล้ว เจเคค่อยมาก็ได้ไม่เป็นไรตรงนี้พี่มีเซฟจุดไว้อยู่
ตีก่อนขอตีก่อน ขอทีพีไปหา เค เอ็น ดีกว่า
อุ้ยอุ้ยเอ้ยทองเขา
บ้าเปล่าไม่เข้าตัวผมผมไม่มีทอง
โอเค โอเค โอเค
นี่กล่องใครเนี่ย
ชึบ อุ้ยแอปเปิลทองอีกแล้ว
อุ้ย โดนอะไรไม่รู้กัดตายอีกแล้วอ่ะ
เอาแล้ว เจ เค เก็บแอปเปิลทองพี่ขวัญไป
ไม่ได้เก็บอยู่นี่
อีกอันนึงก็มีอันนี้สองแบบ หมาค่ะใช่ไหม
ใช่หรอ
หมาค่ะ
มีสองแบบเหรอ
เออ มีสองแบบ มีแบบดีด้วย แบบดีอะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเอาให้
โอเค
จืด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 
โอ้ย ทำไมมันแบบเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ
โอ้ย
อุ๊ย
นี่ก็หนักไม่ต่างกัน เค เอ็น
มีไอรอน
ผมหมดแล้วเนี่ยกล่องสุ่มเนี่ย
หมดแล้วเหรอ เหลือยี่สิบสามอะ
กล่องดีเจมเปิดหมดยังไง
เดี๋ยวรีบเปิดแป๊บ ยังไม่ได้เปิดเลย <gasps> เอ้า ตายเฉย เจ เค อยู่ตรงเมื่อกี้ปะ
อยู่อยู่อยู่ว่ามาว่ามา
อุ้ย <laughs> ชีวิตมันเศร้านะคะ เจ เค หลบแม่มดเหรอคะ
โอ้ยอือตาย
โอเค
สงสารตัวเองจังเลยตอนนี้
เจเค เราอยู่ตรงนี
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
้ที่พี่มาหน่อย
มีอะไรเหรอ
ที่พี่มา ปลอดภัย
จริงเปล่า
เร็วๆ มาช่วยเราหน่อย
อะไรวะเจ๊
<laughs> มาช่วยเราก่อนทีพีมา แล้วก็มาช่วยเรา
อ้าว
แล้วขุดออกไปดิ เออ
เฮ้ยอืมอืมเฮ้ยมันหนีมันหนี
ขุดดีๆขุดดีๆ ขุดดีๆ โอเค
มันหนีมันหนี
อ่ะ สองกล่องของเรานะคะ เปิดไป <gasps> พีระมิด เจ เค เอาที่ขุดมา
ของดีครับเจ๊เจ๊ชนะไปเถอะนะจริงๆอ่ะ
ที่ขุดมา ที่ขุดมา ไหนอะที่ขุด
วันนี้เหมือนมันไม่ใช่วันผมอีกแล้วอ่ะ
ที่ <laughs> ขุด เอามา
เดี๋ยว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 
เออจะฆ่าแม่มดเหรอ
อืมอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ผมเปิดได้แครอททองอะผมขออันหนึ่งนะ
อ๋อ
นี่แครอท
แครอททองไปทำอะไร
เอาไว้กินนะแบ่งกันคนละสองอัน
หิวเหรอ
ไม่ได้หิวคือแต่แบบมันอะไรงี้ไงมันกินแล้วมันจะทำให้อาหารลดช้าลงอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย เจ เค ทองพี่ โอเค เราจะเปิดกล่องตรงนี้ก่อนแล้วกัน <gasps> แอปเปิลทอ
อื้อหือ
ง
สักหน่อยนะขอร้องล่ะสักหน่อยสักหน่อย
อะไรสักหน่อยนะ
สักหน่อย เออนี่แหละเจ๊ที่ขุดมา
อุ้ยได้กล่องอีกแล้ ว
อุ้ยเจ๊จะเพิ่งไปไหนนะเจ๊อยู่ที่เดิมไหมนะ
เออ ยังไม่ไปไหน
มาที่ขุดที่ขุดมาที่ขุดที่ขุด
ใจเย็นดี เจ เค ขอเก็บของก่อน
เจ๊ไปขุดอันนี้เสร็จแล้วเร็วไปขุดเนี่ย
อ่ะที่ขุด เออว่ะ ยังไม่หมดนี่หว่า ขุดให้หน่อย <laughs> โอเค thank you อ้าว
อ่า
มันเข้าตัว เจ เค อ่ะ
นี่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 
โอเค thank you เปิดแป๊บ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
ของ เจ เค พังปะ
ไปพังของผมอยู่ไกลอยู่
โอเค โอเค
โอ
ขอโทษ
้เออเออแล้วของผมอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
ดูดีๆ ดูดีๆ
ความหวังสุดท้ายเนี่ยคะแนนหลักนะ
อีกแล้วอ่ะ โดนดักอีกแล้วอ่ะ
น่าสงสาร้นะ
โอ ยังโอเคค่ะ น่าจะพอขึ้นไปได้
อือหืออือหือ
โอเค เราน่าจะขึ้นไปข้างบนได้แล้ว <gasps> ฉันจะรอดปลอดภัยออกไปจากตรงนี
อือหือ้อือหือ
แล้วนะเย่
อือหือบอกเลยว่าไม่บอก
โอ้ยเจเคได้เพชรเหรอ เหมือนจะได้เพชรนะจากที่ดู <gasps> โอ้ยตายรัวๆเลยอ่ะทำไมโดนระเบิดเยอะจังอ่ะ
อื้อหือ ผมหมดแล้ว
เจเคเปิดมาแล้วเหรอ
ผมหมดแล้ว ใช่เหลือกล่อง
เจเค ทีพีมาตรงนี้หน่อย พี่ขวัญจะขุดไอรอน
นี่จ้ะ
พี่ขวัญเหลือกล่องสุ่มอีกสิบเอ็ดอัน
เหลือกล่องสุ่มอ่ะ
ไอ้บ้าได้นี้บ่อยมาก อ้า <laughs>
พยายามช่วยนะช่วยไม่ทัน
มันวางไว้ตรงอ่ะ โคตรแย่อ่ะ โอ้โอ้โอเค โอเค ใกล้หมดแล้วเหลืออีกแปด แล้วเราก็ยังเหลือกล่องดีกับกล่องโชคร้ายนะคะ
ผมเหลือกล่องโชคร้ายอีกชุดหนึ่ง
ฮึบ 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 กล่องสุดท้าย
ตุ่ม
โอเคค่ะ ต่อไปเป็นกล่องดีแล้วก็กล่องโชคร้ายนะคะ เดี๋ยวเราขอเซฟของแป๊บหนึ่ง โอ้ย ของเยอะเหลือเกินนะ
เช็ดด้วย
โอ้โห คนมันรวยก็อย่างนี้แหละ
อาจิ๊บไปเอามาแล้วเหรอ
นี่ไง พี่ไปเอามาแล้ว เออ
ไปด้วย
ไปไหนดีล่ะ
กล่องดีเจ๊นี่กล่องดีอยู่ใกล้ๆผมนี่กล่องดี
เนี่ยกล่องดี
ขอเป็นทอง นี่ก็กล่องดี
ชึบ ว้าย นี่ดีของแกเหรอ แกโกหกฉันใช่ไหม แกโกหกฉันนี่ มันไม่ใช่กล่องดีเลย
กล่องดีเมื่อกี้
อี โกหกอ่ะ ไม่ใช่กล่องดีอ่ะ
เนี่ยกล่องสุดท้ายแล้วกล่องดี
โอ้โห <laughs> กล่องโชคร้าย อันนี้กล่องดี นี่ก็กล่องดี นี่ก็กล่องดี โอ้ โดนแบบโดนเตะแบบกระเด็นไปนู่นเลย
โอ้ยผมก็โดนหนักเลยเฮ้ยกล่องสุ่มใครวะเนี่ยเสร็จผม
อยู่แถวนี้ด้วยอ่ะ
เสร็จโจรเสร็จโจรห้าร้อย
กล่องดีของเรานะคะ ไม่ได้อีหยังเลยนะคะ
โจรห้าร้อยโอ้โห
โอ้ โห ได้เพชรมาแล้วค่ะ
อู้ เฮ้ยน่ารัก สาวคนนี้น่ารักมากอยากจีบว่ะ
อ้าว
มันต้องมีอะไรแบบพิเศษแน่ๆเลย
เราได้เพชรสองรอบอะ
กล่องสุดท้ายกล่องดีผม
โอเคค่ะ อุ๊ย ไหนเปิด เปิด ซอมบี้หลัง ตามจังเลยเว้ย ตามจังเลยเว้ย
ปึ๊บ โอเค
เจ เค มันกล่องโชคร้ายปะเนี่ย
กล่องดีสิ
เออ อ่า ตายอีกแล้วนะคะ ชีวิตมันเศร้าค่ะ โอเค เราจะเปิดกล่องดีให้หมด เออ
มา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 
เฮ้ย แอปเปิลทอง กล่องดีโอ้โห
อืมอืม
อันนี้กล่องโชคร้ายค่ะ
อืม
เออ
อืม
โดนแมกมากิ้วอ่ะ
สลามบอล
แมกมา
อ๋อแมกมาแมกมา
แมกมา สลามบอมล่องสีเขียว
ลืมไปว่าสลามบอลเฮ้ย เจ๊สวยกับผมอย่างนั้นเนี่ย
<laughs> อันนี้โชคร้ายไง เจเคจะเดินลงไปเหรอ
มอสผีเสื้อเลยนะ
<laughs> กล่องสุดท้ายกล่องโชคร้าย
มันไม่มีรถไง
เราจะวางกันบนนี้เลยครับผม
อ่ะตรงนี้จริงดิ
ใช่ เรา เดี๋ยว
นี่ด้านนี้
มี <laughs> อ๋อ ลืมไปว่าตรงนี้มันมีบล็อกไอ้นั่น มันมี redstone เออ อ่ะ เราจะวางไว้ตรงนี้เอ้ย
อ๋อ
เจเคจะทุบทำไมเรา
อ๋อเหรออ๋อจะวางนี้ใช่ไหม
เขาจะวางแล้วเขาจะเปิด เออ กล่องโชคร้าย โอ้ย โอเคอ่ะ ปะ ขึ้นดีกว่า เราเปิดของหมดแล้ว
โถ่เอ้ย
เราได้ของดีเยอะมากอ่ะ <laughs>
ผมก็เยอะผมก็น่าจะได้แบบครบเซตอยู่
จริงปะจ๊ะ อีอี
อ่ะผมต้องคืนแอปเปิลทองเจ๊ก่อนหนึ่งลูกอ่ะ
อ๋อ โอเค
คืนเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนเด็กๆนะครับดูนะครับว่าพี่คืนแล้วนะ
ครับผม อุ้ยเยอะมากอะ เจ เค ชิวชิวฮานี้ชิวชิ
จ้ะ
ว <laughs>
จ้ะ ไม่ต้องพูดหรอกจริงๆนะ
Lucky Potion อีกอุ้ยชิวชิวไหนขอแลกหน่อยสิ
เค เอ็น นี่เขาแบบ เจอดาบไฟฟันหน้าสักที
เจ เคเริ่มโอ้ยโอ้ย เจ เค จะตาย
เขาขอโทษ
เอานี่ไปเก็บเดี๋ยวนี้ฆ่ามัน
มันเก็บไม่ได้อ่ะ
ฆ่ามันสิโอ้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 
โอ้ยแลกเพชรก่อน เอ็ม พี ซี ตาย
ทำไม เจ เค ไม่ฆ่ามันเป็นหน้าที่ เจ เค เพราะ เจ เค เป็นคนเสกมาวะฮะ
มันออกมาเองนะ
ออกมาเองบ้าอะไรก็เธอตีฉันนะฮะหรือจะเถียง
โอ้ผมมีแค่หกสิบสี่
หรือจะเถ
สิบหกสิบสี่อัน
ียงโอ้โหบอกเลยว่าเยอะ
แลกเลยได้มั้ย
มากเยอะ
ชาร์ปเน็ตวี
มากๆเยอะที่สุดในสามโลกอะบอกเลยแลกแป๊บโอ้ยยังไม่หมดอะโอ้โห
ชาร์ปเน็ตวิช ความจริงอันนี้โหดนะดาบนี้โหด
ชิลลิงไปดิชิลลิงไปดิ
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เจ เค เอาเกียรติละ
จ้ะ
ตอนนี้นะคะพี่ขวัญได้เพชรมาทั้งหมดเอ่อสองกองกับอีกห้าสิบสามก้อนค่ะนั่นเลยค่ะ
หมั่นไส้ว่ะโคตรหมั่นไส้ตอนนี้ อู้
ดูดูไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะไม่ค่อยเยอะเล้ยอ่ะ
อู ผมก็ได้ครบนั่นแหละ
โอเคค่ะเรามาแลกชุดเมฟก่อนนะคะชุดแอปเปิลนะคะชุดนี้โหดสุดแล้วในสามโลกนะคะแลกมาก่อนเอ้ย เจ เค ชุดฉันกระเด็นเลย
อ้าวสวรรค์ส่งชุดมาให้
เอาชุดฉันมา <laughs> โอเคค่ะเราจะแลก
ตอนนี้เค เอ็น เข้าใจมากครับ
chainsaw มาแล้วก็อืมอันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ธนู infinity มาด้วยนะโอ้ยชิวๆว่ะจังหวะเนี้ยบอกเลย
อืม จ้ะจ้ะโอเคไหมโอเคไหมฮะโอเคยัง
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะแลกแอปเปิลทองมาด้วยนะคะนี่
ใช่ เค เอ็น วะยิงสักทียิงสักที
<laughs> เขาก็มี เจ เค สู้กับเขาปะเฮ้ย เจ เค จะตาย
ดาบผมโหดนะเป็นดาบฮิวอาวุธฮิว
มาแล้วก็มีดาบโหดเหมือนกันไม่รู้ดาบอะไรบ้าง
ไหนไหนไหนไฟได้นะไม่ต้องไฟกับบอสเรามาไฟกันเองนะมาฟันให้หน้าแหกเลยเนี่ย
<laughs> เอ่อนี่ไงไหนลองดูดิ
มา ไงเจ๊
เออ
อุ้ยตัวอะไรเกิดวะ
ไม่รู้
อู้
อ่ะลองก่อนดิ
อู้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นเลยเอาวันนี้ดิชาร์จพลังไปเต็มแล้ว
อู้โอ้
โอ้โห
เจ๊ขอฟันเจ๊ทีดิอืม
ไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวเราเอาบอสไปก่อนดีกว่าแปดตัวนะคะวันนี้เราจะให้สู้แปดตัว
อืม ไป แปดตัวเรียบร้อยครับ ผมพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วเหรอพร้อมตั้งแต่บ้านแล้วใช่ไหม
พร้อมตั้งแต่พร้อมตั้งแต่
มาพร้อมเหมือนกันนะคะ
พร้อมตั้งแต่คลิปที่แล้ว
บอสของเรามีแปดตัวนะคะพร้อมยังสาม
พร้อม
สองหนึ่งเอาเลยปุ๊บอุ้ยตัวเบลอเธอไอ้บ้าฆ่ายากด้วย
โอ้เลือดเยอะชิบหายเคน โอ้โห
นี่ไงจะได้ใช้เวลานานนิดนึงนะคะว่าใครฟันไปก่อน โคตรโหดอะ
โอ
เลือดเลือด้เยอะจริงเลือดเยอะจริง
ก็จะตาย โอ้โห
เจ เค นี่แบบว่าโอ้ my god เอาตัวอะไรมาวะ
ฆ่าให้ตายเลยนะเจ๊ฆ่าไม่ตายผมจะฟ้องเด็กๆทุกคน
ฆ่าตายฆ่าตายแต่ว่าจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะเราต้องสู้มันให้ถึงที่สุด
อืม กลัวมันตกน้ำอ่ะ อืมมามาเคลียร์เลย
โอ้ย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 นี่โอ้ยยิงธนูยิงธนูเร็วกว่ายิงธนูเร็วกว่า
มาเลยนะมาเนี่ย โหมีธนูด้วย
ยิงธนูเร็วกว่า ยิงธนูเร็วกว่า
ไอเราไม่มี
เราว่าเหมือนเลือดมันจะ regen น่ะงั้นเราขอเปลี่ยนเป็นสามตัวแล้วกันนะ เราไม่รู้ว่าเลือดมันจะ regen ด้วยเราขอโทษ
ไม่เป็นไรเจ๊ผมผมชนะแล้วเนี่ย
สามตัว ฆ่าหมดแล้วเหรอเออให้ได้สามตัว
แค่สามตัวใช่ไหม ตอนนี้เจ๊ตีไปกี่ตัวแล้ว
ต้องให้เหลือไข่ห้าไข่อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
โอเคเจ๊ผมเหลือตัวท้ายแล้ว
เฮ้ยจริงจังอะเนี่ย
จะหลอกเจ๊ทำไมวะฮะ
เจ เค ขี้หลอกอ่ะไม่เชื่อ เจ เค หรอก
กูตีตัวนี้ไม่ได้มันบั๊กในหิน
โอเค โอเค
ถ้าเกิดมันตีไม่ได้ผมขอเสกตัวใหม่เลยนะ
โอเค ได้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 
โอ้โหย ไอ้บัวบ้า
ตัวนี้ตัวนี้
ถึง
ไอ้กระทิงไอ้กระทิงไอ้กระทิง
อืมอืมอืม
ไอ้กระทิง เร็ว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 พี่ขวัญจะไม่ยอมแพ้
เว้ย ธนูไม่มีไง
ไอ้กระทิง
เจ๊ตายไปกี่ตัวแล้ว
เพิ่งตายไปแค่ตัวเดียวเอง
ตอนนี้ตัวที่สองเจ๊เลือดเหลือเท่าไหร่
<laughs> ตัวที่สองพี่เหลือสามร้อย <laughs> โอ้ยโอ้ยกระทิงไปไกลแล้ว เราต้องตามกระทิงไปนิดนึงค่ะ กระทิงอยู่นี่
เรียบร้อย
เจ เค เข้าไปกี่ตัวแล้ว
เหลือตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
เฮ้ยไม่ดิไม่ดิไม่ดิเจ
ตบอยู่ตบอยู่
เอ้ยกระทิงรีบตายดิวะกระทิงอีบ้าไม่ยอมตายสักที
ใช้อาวุธสลับกันสองครั้งอืมอาวุธอาวุธไฟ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 
กระทิงกระทิง กระทิงรีบตายนะเรากระทิงเดี๋ยวพี่ขวัญจะแพ้ พี่ขวัญจะแพ้
เจ๊เร็วๆเจ๊ก็หมดแล้วนะ โล
โอ้ my gosh
โล
ตัวสุดท้ายอ้าวหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อย มาแล้ว
โอ้ยอะไรวะ
แถมให้อีกตัวเลยยังได้เนี่ยอุ้ยได้อาวุธนี่ผมแถมผมฆ่าให้หมดเลยก็ได้
<laughs>
นี่ผมได้อาวุธเทพมา
โอ้ ยทำไมมันไม่ชิวอ่ะทำไม เจเค
นี่
แบบมือไวกว่าพี่ขวัญน่ะ
นี่ นี่
ไม่ยอมอ่ะ
นี่ผมฆ่าหมดทุกตัวเลยเจ๊
ไม่ยอมอ่ะไม่ เจ เค โหดอ่ะ <laughs>
ผมฆ่าหมดทุกตัวเลยอะ
โคตรแย่ไหนเอาไข่มาดูดิ
ไข่ไม่มีแล้วหมดตัวแล้ว
ข้าวหมดแล้วเหรอไหน ที พี ไปแป๊บ
ใช่ ตัวนี้แถมให้ตัว
ได้ไงอ่ะ
นี่ดู
เจ เค มันเล่นบั๊กนี่หว่า
นี่ บักบ้าอะไรนี่เพิ่งมาตี
เมื่อกี้มันบั๊กหัว <laughs> อ๋อใช้อาวุธแอปเปิลเหรอ
ไม่ ใช
อันนี้เพิ่งได้มาปะ
่ damage แปดร้อยอ่ะเอาไปดูดิ
ขี้โกงอ่ะ
เอาก็มัน drop จากบัวเจไม่ใช้เองอ่ะ
<laughs>
<chuckles> ความผิดใครอ่ะ
ความผิด เค เอ็น เคนไม่รู้อ่ะ เคนก็คิดว่าจะใช้ใช้แค่อาวุธที่แบบ ที่เรา
ไม่ถ้าเกิดเอาตามกติกาผมใช้อาวุธที่มันได้จากนั้นครบแล้ว
แลกมา อ่า
และที่แถมคือผมใช้ขวานตี
เออ โอ้ยพี่ตายด้วย
<laughs>
โอ้โคตรแย่อ่ะ โห พี่ขวัญแพ้อ่ะ ดูดิ
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะเจ๊ เจ๊เกิดมาแพ้ผมอยู่แล้ววันเนี้ย
จ้า จ้า
นะ ก็นะเฉยๆอ่ะ
โอเคค่ะ ถือว่าพี่เต้นะคะ พิชิตกระทิงได้นะ พี่ขวัญพิชิตไม่ได้ บอสเกิด
ซิโต คืออะไรวะ
น่าจะเป็นตัวบินบิน เนี่ยเป็นนก ระวังนกชอบ
<chuckles>
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พี่ขวัญ แล้วก็พี่เต้ด้วยนะคะ
กระทืบไลค์ครับ
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ
ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย